สวัสดีครับ พบกับ part ที่ ห้า กันเลยนะครับผม โอเค นี่ก็มีอัปเดตเพิ่มเติมมานะครับ ก็นี่ครับ มีน้องแกะ เอาเราแกะไว้ข้างบน แล้วก็หมูตัวหนึ่งนู่นหมู ไม่เห็นหรอกไกล แล้วก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะของในกล่อง ก็จะมีเปลี่ยนแปลงก็คือนอกบ้านนะครับ อ่า ผมก็ไปขุดตรงพีระมิดก็มานะ เอา เอาบูยีพวกเนี่ยมาตกแต่งบ้านเนี่ย แล้วก็เนี่ยผมไปที่ jungle มาครับ ผมก็ไปเจอไอ้เมล็ด เรียกอะไรวะ เมล็ด เอ่อ เมล็ดโกโก้ เออ ใช่ cocoa bean ผมก็ไปเก็บมานะ จะได้ปลูกไว้ทำคุกกี้กิน เนี่ย ก็ปลูกไว้เนี่ย เออ โอเค ก็ไงต่อเดียเอามาทำ cocoa bean กินกัน เอ้ย ไม่ใช่ cocoa bean เอามาทำโกโก้กินกัน ดีกว่า มั้ง นี่แล้วก็ไว้ตรงนี้ ปั๊บ โอเค ไม่เอาไม่เอา เปลี่ยน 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 เอ้า ลืมไอ้เวอร์ชันใหม่คือถ้าวางไม้นะครับ วางไม้มันจะวางไม้ตามที่เรายืนอ่ะ มันพิษใต้นะครับ มันจะไอ้นี่เลย วางผิดต้องวางจากด้านบนลงมา ต้นโกโก้มันโตเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย บางทีก็ไวเกินนะ อืม หนึ่ง เรามาทำคุกกี้กัน ทำไงวะคุกกี้ ทำไม่เป็น ไม่ทำนานละทำไงลืมละ หนึ่งนะ หรือว่า นี่ไง ได้ละ คุกกี้แปดอัน แปดอันแต่คือแปดอันเนี่ยครับ แปดอันแต่ความเกรดขึ้นมันขึ้นแค่นิดเดียวนะ ขึ้นแค่อันเดียวเองนะครับ แล้วก็มีคุกกี้ครับเพื่อความเพื่อความเลิศหรู โอ้บ้านกูมีแดกนะครับ โอเค ทำอีกสักชุดหนึ่ง โอเค ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน เหมือนเดิม แต่เสียงแกะร้องน่ารำคาญมาก แล้วก็ต้องเลี้ยงไว้ เนี่ย หมู ไม่หมูมันตาเหลือกจัง เรามาใส่สีให้แกะกันดีกว่า อ่า นี่ไง เขาเรียกแล้วไปเจอลาปิสมาแล้วก็ใส่ลาปิสให้แกะ อืม อยากได้สีอื่นอ่ะ มีสีอะไรบ้างสีฟ้าเออ ใช่สีฟ้า สีฟ้า สีเหลือง ไปหาดอกไม้สีแดงกันดีกว่า อืม มันจะมีดอกไม้เอ้ย โห อะไรวะ แป๊บเดียวโตสามต้นเลย อร่อยเลย เอามา ไปหาดอกไม้สีแดงมาทำขนแกะกัน มีสีเหลือง นี่สีแดงเต็มเลย อืม โอเค แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องเอาเยอะ เพราะเราทำมีนิดเดียว เราแค่ไปใส่สีให้แกะเฉย อืม อืม โอเค ผสมสีกันเลยแล้วกัน เนี่ยครับ เอาไข่ไปจะได้เป็นโรสเลสนะครับ คือเป็นสี อ่า สีเหลือง ก็ได้เป็น อันนี้คือจะเป็น flower ธรรมดานะครับ <coughs> flower นะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บ จะเป็น dandelion เอ้ย แดน dandelion yellow นะครับ โอเค เราจะทำสีส้มกัน กลายเป็น orange day <coughs> อันนี้เราก็จะทำเป็นสีอะไรได้ปะ สีม่วง เมียเมียไม่สีม่วง สีม่วงสีตุ๊ดไม่เอา เอาสีฟ้ากัน โอเค light blue มันได้อีกสีหนึ่งจะเป็นสีชมพู นี่นะ ขอลองเป็นสีนี่อ่ะ ไม่ได้ ได้เป็นสีชมพูนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าเอาทำทำไมอ่ะ อ๋อ เพื่อความสวยงาม โอเค ตอนนี้แล้วก็มีแกะสามตัว เอ้า เออ แกะสามตัว นึกว่าหายไปตัวหนึ่ง เอ้า โอเค เอ้า เฮ้ย โอ้ ตกใจ ไม่ใช่สีอะไรเนี่ย เอ้า ไม่ใช่สีส้มเหรอ นี่ก็สีชมพู นี่สีฟ้า เย่ ควายบ้านนี้สีสันดีทุกตัว อืม อืม ปลูกไผ่กันดีกว่า โอเค โอ้ยโกโก้บีนโตอีกแล้ว โอเค ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนจากเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ เป็น หนึ่งจุดสามจุดสอง แล้วนะครับผม โอเค อืม โอเค ก็ไม่มีอะไรละ อ่ะ โอเค ก็ไม่มีอะไร แค่จะมาบอกว่าเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วนะครับ เปลี่ยนจาก หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง เป็น หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับ โอเค ย้ำอีกครั้งหนึ่ง โอเค ก็อาจจะก็พยายามจะศึกษานะครับ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจาก หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะครับผม โอเค งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ